เหมยแอนด์เดอะเมอร์ซี่ โอ้ก็ว่าดี
บุ้ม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 
ซาเลียดีกว่า ซาย่า
อะไรดีเบคก็ว่าดี
หึ ตัวจริง
บุ๊ก
Let's go
โอ้มันมีไอ้นี่ด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟาอันเอ้ย
ฮะ
<laughs> ฟาร่า
พูดถึงท่าน โอ้ยยิงไม่ได้หรอก
โอ้ my god กูจะตาย
ตัด
โอ้ my god
มาช่วยแล้ว
เกลียด
เป็นของเราปะมัน
แกใช้เหมยได้ต่อ ตลอดไปห้ามเปลี่ยน และนี่คือคอนเทนต์
โอ้ย สวยสวย
เหมยเมอร์ซี่
มันแทงแตกแทงมันแตก
เหมยแอนด์เดอะเมอร์ซี่
หมวยแอนเดอร์หมวย เหมยแอนด์เดอะเมอร์ซี่
ไอ้เหี้ยแอนเจอโ
และอาร์มจิ
หมดหมดหมด
ก มุนไปแล้ว
<chuckles>
เหมยแอนด์เดอะเมอร์ซี่โชว์
หมวยแอนด์หมวยอีกแหละ เหมยแอนด์เดอะเมอร์ซี่จิ พลัสจิรายุ ข้างหลัง ข้างหลังโดนล้วงครับ
ปิดแล้ว
ข้างหลังโดนลวงอยู่
มันหิวไม่ทันมันหิวไม่ทัน
เออเออเออ
ไอ้ช้าง
ไปเลย
ฟาร่ามาบน ไล่โอ้ <laughs> ดีนะกูเบรกทัน
ไม่ผ่านละ
โอ้ข้างหลังตายหมดเลย
ตัด ออกมาไป
หลังมันแตกเหมือนกัน
ไม่ต้องมาไอ้เหี้ย
ว้าว อ่าอ่า
ช้างมาละช้างกลับมาละ
โอ้โห
ไม่นะ
มันเอามันเอาบัตเตียนมายิงอ่ะ
อีช้างเฮีย ไอ้ช้างจะตายช้างจะตาย
เอาเล ย
เฮ้ยมันอันติไปแล้ว
หวยไต่
อันติแล้วก็ตายไปเลย
เหี้ยนี่เหรอ
เฮ้ยมันมีบาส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 ข้างบน
อะไรขึ้น
ใช่มันเอาบัชชั่นมา
ออกไปฮิวใครได้บ้าง
อุ้ยเก่งมาก
กลัว
ดันเลยดันเลยเมียนติเมียนติใครเมียนติเอ้ยสวยเมียนติทุกคน
ไอ้บาสตื่นไอ้บาสตื่น
ไปเดี๋ยวดูดให้ถ้ามึงอันติ ไปรอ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 ติดพร้อมกันเดี๋ยวมึงนะมึงรีบใช้นะ
โอ้ยจะโดนยิงเนี่ย
เฮ้ยไปอันติดิโยนไปเลย
กูโดนผลักมาไกลเลย
ใช่เหรอกูหายแล้วกูแตก
อ่ะตาย
โอ้
อะไรสัตว์มีลานหี่มาโดนอยู่
เลย
อีบาชั่นอีกคนนึง
เออโอ้โห
โอ้มันผลักไปไกลกันเลยนี่หว่าผมไม่งั้นเราได้คอมโบเมื่อกี้
ตายอ่ะ
<chuckles> อีปีสำเนียงอีสาน
ไอ้เหี้ย
ให้เราเรา regroup เรา regroup
รีเกิลกรุ๊ปด่วน อีช้างอยู่ข้างหลังนะ
เฮ้ยเข้ามากันละไอ้พวกตัวเล็กๆเนี่ย พวกตัวเล็กอ่อนอนง
สวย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 เอาหุ่นเอาเอาเอาไอ้นี่มันก่อน
พูดแบบนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
มันไม่มีคนฮิวให้ โอ้ยกูแตกอะดิ โอเค
คุณจะไม่มีวันแตก
อ่าเสร็จไอ้อ้วนวิ่งไปนู่นเจอกูแช่แข็ง
มึงจะชุบทำไมอีกก็ เกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย
โอ้
อ่ะหุ่นยนต์อยู่ไหนล่ะ หุ่นยนต์อยู่ไหนน่ะ
เยี่ยวใส่
หมดหมดหมด
เยี่ยวรสมิ้นท์
โอ้โห
อืม อันติจะมาแล้วใครมีอันติบ้างโอ๊ยไปไปไปจะมาแล้ว โอ้ยสวยเลยช่วยชาร์จให้กูเฮีย
โอ้ไบรท์ โว้ยไม่โดน โอ้ยข้างบนข้างบนมี
ไม่ไม่สนอะไรละเนี่ย
เอ้ยข้างบนมันยิงอยู่นะ
ไปก่อนเลย
บาชั่นยิงฉันอยู่ โอ้ พระเจ้า
ข้างหลังตายแล้วฮะ
โอ้พระเจ้าและนี่มันยอดมากสำหรับยอดฮิลของเขา <laughs>
เอาดีว่ามาก็แพ้ทางกูดิไอ้เหี้ย
อ้าว
อ้าว
ไอ้เลย
ตายตาย
คือมั่นใจอะไรอ่ะ คือน้องมั่นใจอะไรคะ
ต่อย ท้าย
และพวกเขาทำสำเร็จในรอบนี้
เขา
กับควายอะไร
Play of the game เป็นไง
อืม แต่
กี่อย่างเดียว
แน่ แน่แน่แน่
มันดูง่ายเนาะตัวเนี้ยดูดิเห็นปะ <laughs> มัวแต่กดโทรศัพท์ ลืมลืม เพื่อนบอกแท้งกูอยู่ไหน
ไม่ต้องกลับนะไอ้เหี้ยล้านควยนักนี่
ตัวอะไรมัน
โอ้โห
โอ้ยระวัง
อยู่ไม่ตัดนะคะปล่อยยาวอย่างนี้แหละ
พูดกันไปกี่คำละ
<laughs> เพิ่งจะมาโทษหนู โถพี่ มีคนวิ่ง บริเวณซ้าย
โอ้มันมีตัวดอกบัวเอาไปดึงเพื่อน
ดึงให้กู ดันรถไม่กลับอีก เอามึงก่อนนะมึงอะ
เกนจิเกนจิเกนจิ
โอ้ยโอ้ยหนึ่งวิเท่านั้น
กินจุกินจุ ตรงนั้นมีคนในรูห้องสี่ศูนย์เจ็ด
โอ้ยผิดผิดผิด
ห้าศูนย์หก เก้าห้าหนึ่งสี่สาม
ต้องเอาต้องเอาเอ้ยเอ้ย
โอ้ดีนะอยู่ข้างหลังมัน ไม่งั้นแล้วก็
ใครมันมา double kill แย่งกูวะ
เกสตายแน่
ใครอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้ววะ
เอ้ย
ติดจะมาแล้วใครมีบ้างวะเอาไปมีเอ้ยไปไปรอรอรอใช้ด้วยกันเดี๋ยวมันต้องเข้ามันตรงนี้อยู่แล้ว จังแร
มันเอา มุมใบมา
เฮ้ย
อีมุมไปสี่สิบแปด
มาเอฟ มาเลย
เอ้ยแข็งเลยอีช้างเอ้ยช้างเย็ด
สวย
มันแอบอยู่อีนี่มันแอบอยู่ อีมุมไบ ห้องหนาวจนมือชาไปหมด
แข่งจีกับกูเหรอเฮ้ย เอาใครเป็นดอกบัวอะไรอ่ะ
ใครเป็นดอกบัว เพิ่มแอร์แป๊บ
เฮ้ยไอ้นั่นจะตายฮะ
โอ้ยดันไกลเกิน
หนาวเกิน
ปกป้องชีวิต
ปกป้องนวัด คือบูทแล้วก็เอาให้มันตายดิวะเองเอ้ย
ตายซะ
ข้าไม่ชอบเลยวะ
ยิ่งฉีกกูยิ่งแรงอ่ะฉีกกูมา
เย็นสมองเลยอะแอร์ลงหัว
เฮ้ยมันมีคนขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ยใครมันทำอะไรกูวะ
สไลด์มาแล้วครับ
เฮ้ยมันตัวหลุดไอ้ตัวหลุดมา
และเขาทุบเพื่อนของเราไปในจังหวะนี้
ไอ้
แต่เรา ไม่เคยทอดทิ้งกัน
ใครมันไอ้นี่กูวะ
ระวัง
เฮ้ย
เอ้ยมันติดกล้องเต็มไปหมดเลยฉันไปหาไม่ได้
เฮ้ยขอโทษทีขอโทษทีใครทำอะไรได้ปะ
ยิงใส่ไอ้เหี้ย
โห
อีบังลีมาแล้ว
ว้า
<laughs> เสียงร้องของเขาเหมือนกับสาวน้อยตัวเล็ก
พี่เกตไปไหนอะ
แต่หารู้ไหม
เฮ้ยมีตัวหลุดมา
ว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น
โอ้เฮ้ยคิริโกะ
ไอ้เหี้ยแข่งกันได้หมดเลยเอาเลย
เออเก่งมากไอ้ไป ตายไหมหนึ่งตัว
มึงเหรอมึงเหรอมึงเหรอ แล้วมึงอะไรของมึง โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
จะไม่มีการตายเกิดขึ้นถ้าฉันยังไม่ตาย
อีพระไอสัตว์
ฉันจะชุบแกทันไหมปี
โอ้ยโอ้โห
ไอ้คิริโกะมา
overtime โอ้ยอาคาคิริโกะคิริโกะมันติดที่รถ เก็ตไปเลย
สัตว์
โอ้ชิตปีค่ะ
พี่เกตหลังมันยิงอยู่นะสไนด์อ่ะ
ไอ้โอ้โหแล้วปิด
โดนศัตรู โอ้ยโอ้โหมันติดสามบล็อกเลย
สามก๊ก แกทำได้ปี
สัตว์จะรับแล้ว
ระวังไอ้นี่กล้องกล้องกล้อง
เราวิ่งไปใครมี ulti บ้างวะ เราจะมี ulti แล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วรถไปไหนล่ะ
อยู่นี่อ้าวไม่ใช่คันนี้นี่
รถมันดันมานี่แล้วพี่เกต
นั่นมันรถ เอ็น พี ซี
คัน
กูไปฮิวละ
ปกป้องคัน ก็เยอะตั้งนาน
กูว่าแล้วมันยืนรออะไรกัน รถ เอ็น พี ซี จ้ะ
เอ้
เออ
ย ได้แค่นี้เหรอ
โห อะไรอ่ะ
เหี้ยยิงไปหมื่น
อืม
เลย
ขนาดไปยืนผิดรถ
ยืนผิดคัน
อืม
ใครไม่รู้ไม่ดูละ
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้ใครไม่รู้อ่ะเออ โอ้ my god จะแตก
ระวังตัวเอาไว้ หมายถึง คุณ และคุณ เอ้ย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 
เหี้ยโดนลุมละ
เพื่อนหายไปไหนคนหนึ่งปะ กูไม่เห็นเลย
โอ้ยสวยดิ
อ๋ออยู่นู่น อ๋อมันก็คือแท้งนี่หว่า
ไม่ตายหรอกคุณอยู่เพื่อนไปเลย
ก็หายไปคนหนึ่งอยู่ดีนี่ อ๋อสไน
ไม่ต้องกลับอีเหี้ย
โอ้ยสวย
คือแกเก่งกันเกินไปปะ
ไปปิดน้ำแข็งลงได้ปะอ๋อมันไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยได้ดิ
อืม
และเขากำลังดันลึกเกินไป
เออ ดันเหลือเกินเราดันไกล
ในขณะอ่ะตายละอีแทง
มีตัวมาแอบเนียนหรือเปล่าระวังนะ อันติมาแล้ววะ
เอ้ ยชนอะไร
อาจจะกลับบ้านไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆดิ
ไอ้เหี้ย
อันติเลยเหรอพี่
เขาฟันแทงอะไร
เฮ้ยข้างหลังฉันโอ้ยเจ็บมาก
ยังอยู่พี่
ไอ้เหี้ยพังไอ้นี่มันก่อนดิเดี๋ยวก็ไม่ตายอ่ะ มีคนเนียนแล้วเปล่า
ยังครับ
เฮ้ยเพื่อนไม่ดันดันบ้านเลยสัตว์ไปแล้ว
ปิดอ้าว
อ่ะ
เพื่อนตายห่าแน่เลย
มันไปไม่ไหนไม่ได้ไปหลังมึงไปหลังมึงไปหลังมึง
หายละ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาดิ
ช่วยด้วยครับ
ไอ้เก็บมานี่
อ่า
เพื่อนตายเพื่อนตายถอยเลยถอยเลยถอยเลยแทงแล้วแตก เก็บเอาไปไหนวะเฮียยิงไม่ถึง
คือฉันน่ะ
พี่เก
มีอันติเมตละ
No one can hide from my sight เอ้ยดีว่าโอ้โหอันติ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  บินไปแล้วจ้า
โอ้ย
ไอ้เฮีย มีชุบมีอันติ
มีค่ะสักครู่หนึ่ง บริเวณนั้นอันตราย
โอ้ย โอ้ my god แตกเลย
อ้าวหล่นไปอีก
โอ้ยมันดันใครหล่นลงไปข้างล่างเลยอะ
ไม่ต้องเข้านะฮะ
ของเพื่อนเราเหรอไปน้ำแข็ง
ไปอินไฮนูน
กูก็มีปืนมึงอย่าลืมแต่กูยิงไม่โดนหรอก <laughs> ทำไงดีล่ะ
มันเมโลอะไรอะมาชิมะ
มาชิมาโล
ทันวะไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยทันวะทันวะเขาเลยเขาเลย
ทันอยู่ครับพี่ริปเปอร์อยู่บน
เอาวนเอาวน พี่เก็บมานี่หิวอยู่
ต้องกลับครับ
มึงไปไหนไกลเออ
โอ้โห มันจะตายอยู่แล้วเชียว
สวยสวยสวย มีติแล้วมีติแล้วเฮ้ยเชี่ยเราทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา pro player one
ไอ้เชี่ยนั่นน่ะเกิน
หยุดลั่นควยใหญ่ๆของมึงก่อน
อืม
เฮ้ยข้างบนรถ
ไม่ทางเรากำลังเดินไปนะ คุณระวังตัวเอาไว้
ไปไหนไปไหนไกลเกินไกลเกิน
ฉันปิดละไอ้เหี้ยนั่นปล่อย
ไปไปไปขึ้นข้างบนไปแล้วใครว่าไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยรับโทรศัพท์ด้วยอุ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ผิดว่ะทีนี้จะฮิว
อ่ะ
อืม เรายังทำได้อยู่
เฮ้ยทีมคิวหมดเวลา
ตอน เราก
ที่เราทำได้
็
งดที่แปลว่ายังทำได้อยู่
เออเออ
เราเข้าไปยืนเลยรอบนี้ หน้าด้านเลย
โอ้โห
เออ
สู้สีไส้
เชี่ยฮิวเกือบเข้าพี่เกตแล้ว
โอ้โห โดดยิง
Let's go
ไม่หลบก็ตาย แค่นั้นแหละจะหลบปะล่ะ
เออ
Let's go เหมย You can do it You can do ท่า it โอ้โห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 
นี่เขาดันกันแบบนี้เว้ยเขาดันกันแบบนี้เว้ย
เออ
รักษาแผลให้ช้างไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกินลึกเกินไปใครปะ
แตกมันแตกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยทีละตัวเด้อ
เฮ้ย กูจะตาย
กูบินมาส่งจดหมายหารัก
ไปเว้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เราจะทำได้อีกครั้ง มอยเล่มอยเล่ ข้างบน มอยเล่
กูมีอัลติเมทแล้ว
โอเคเก่งมากเอ้ยนี่
อะไร
ไม่ทันหรอก
เพื่อนติมา
ไม่ทันครับเอ้ยหรือว่าทันวะ เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
คือ
ตายซะ
ไม่พูดดีกว่า
Never give up
<laughs> ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวโดน
แล้วจะพูดหา
<laughs>
อุ้ย
ไม่ดูค่ะ